สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผมบ่าวไข่หลุบ จะมารายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ประจำวันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคม 2564 ไอ้หรอยแรงแกงกบกับโลอึกท่านผู้ชมมือหมอแต่คืนในยาเลย คนตอกตอกพอตอกกลางไปดึกดึกกบมันก็โคได้กันไล่เลย พอได้แกงกันรู้ดิ สำหรับสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้มีผู้เข้าตรวจเชื้อทั้งหมด 279 ราย ไม่พบเชื้อ 238 รายพบเชื้อ 41 ราย ลดลงมาอีกหนึ่งอยู่ระหว่างการรักษาอยู่ 809 ราย ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสม 1,163 ราย เป็นผู้ติดเชื้อในจังหวัดจะ 1,173 ราย มาจากต่างจังหวัดบ้านเพื่อนเสีย 20 ราย รักษาหายแล้วกลับบ้าน 351 รายบายใจปึ๊ด และก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิต3 รายด้วยกันสำหรับผู้ที่ติดเชื้อในอำเภอต่างๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองวันนี้ 427 รายเพิ่มขึ้น 7 ราย อำเภอเวียงสะ 132 รายเพิ่มขึ้นมา 1 ราย อำเภอคีรีรัตน์นิคม 96 รายเพิ่มขึ้นมา 7 รายแล้ว อำเภอเกาะสมุย 79 รายเพิ่มมา 6 ราย อำเภอพุนพินวันนี้ 70 รายตั้งตีไม่ขึ้นไม่ลง อำเภอพุนพิน 63 รายวันนี้เพิ่มขึ้นมา 9 รายมากกว่าเพื่อนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไปแลอำเภอกาญจนดิษฐ์กลับมาที่พวกรายเพิ่มขึ้นมา 1 ราย อำเภอบ้านนาสาร 34 รายเพิ่มขึ้นมา 2 ราย อำเภอพระแสง34 รายเหมือนกันและเพิ่มขึ้นมา 4 ราย อำเภอชัยบุรี 26 รายเพิ่มขึ้นมา 1 ราย อำเภอไชยา 25 รายเพิ่มขึ้นมา 1 ราย อำเภอเคียนซาไม่ขึ้นไม่ลง 24 ราย อำเภอเกาะพะงันรักษาสถิติไว้ดี ตอนนี้มี 19 ราย อำเภอบ้านตาขุน 16 รายเพิ่มมาอีก 1 ราย อำเภอท่าฉาง 12 รายไม่ขึ้นไม่ลง อำเภอพนมก็เหมือนกัน 12 ราย อำเภอท่าชนะ วันนี้เพิ่มขึ้นมา 1 รายเป็น 10 ราย อำเภอวิภาวดี รักษาสถิติไว้ได้ 5 ราย อำเภอบ้านนาเดิม 3 รายเท่านั้น นี่ก็ต้องขอชื่นชมและสำหรับอำเภอบ้านนาเดิมกับอำเภอวิภาวดี พันพรือพรือก็อย่าให้ขึ้นเลขสองหลักกันแหละ ระมัดระวังกันให้ดี ก่อนอื่นอย่างไรๆ ก็อยากจะบอกให้พ่อแม่พี่น้อง ติดตามไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อแต่ละอำเภอ บางทีมาใกล้ชิดเรา เราไม่ค่อยรู้เรื่อง ให้ทันไว้ก่อนแหละ จะได้เตรียมตัวไว้ถูก แต่ก่อนอื่นครับท่านผู้ชมครับ อย่างไรๆ ก็ใส่หน้ากากไว้ก่อน เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ แหล่งชุมชนคนมากอย่าไป แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็อย่าออกจากเรือน อยู่กันแต่ในบ้าน ถอนหญ้าถากหญ้า เข้าไปทำสวนทำโน่นทำนี่ แต่อย่าไปเที่ยววุ่นกับใคร ถ้าอยู่แค่ใครแล้วก็ต้องเว้นระยะให้ได้ เป็นการป้องกันที่ดีที่สุด ไม่ใช่ว่าการกักตัวแล้วอยู่แต่ในเรือนนอนแลแต่โทรทัศน์ กินข้าวแลโทรทัศน์ แลโทรทัศน์ กินข้าว กินข้าวแลโทรทัศน์ อยู่พันนี้ ไม่ถึง 3 เดือนครับ เดินไม่รอดแน่แหละ เราก็ต้องทำงานมั่ง นู่มั่งนี่มั่ง ผมเชื่อเหลือเกินว่าในวิกฤตมันย่อมมีโอกาสอยู่ เลยอยากให้พี่น้องไม่ใช่นอนกับกินสองอย่าง ทำอื่นมั่ง เดี๋ยวก็ผองลึงตึงแหละ ตอนนี้ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรา ในเรื่องของเตียงสำหรับผู้ป่วย ซึ่งมีทั้งหมด 1,277 เตียง ได้ใช้ไปแล้ว 671 เตียง ตอนนี้เหลือเตียงสำหรับผู้ป่วย 606 เตียง และก็แต่ละอำเภอครับมีการแจกจ่ายโดยเฉพาะเตียงที่ทำกับกระดาษลัง ตอนนี้ก็แจกไปตามตำบลต่างๆ แล้ว สำหรับผู้ที่จะทำการทำเป็นโรงพยาบาลสนาม ก็ให้แจกจ่ายกันไปเพื่ออนาคตไม่แน่ไม่นอน เพราะตอนนี้ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน และก็วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายวิชวุทย์ จินโต ได้เปิดเผยถึงกรณีกระแสข่าวที่มีการลักลอบเข้าประเทศ และก็เคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ตอนนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นทางผ่านแหละ ใครที่ไปควายใต้ก็ต้องผ่านสุราษฎร์ ใครที่ไปควายภาคกลางก็ต้องผ่านสุราษฎร์ ก็เลยได้สั่งการให้ตั้งจุดสกัด จุดตรวจ จุดคัดกรอง การควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ในเจ็ดอำเภอรวม 12 จุดด้วยกันนะครับ และก็เข้มงวดตรวจสอบยานพาหนะ ทั้งรถยนต์ รถส่วนตัว รถบรรทุก รถโดยสาร รถอะไรต่อรถอะไรก็ลุยเอ ให้พยายามสอดส่องดูแลอย่าให้มีการเคลื่อนย้าย ขณะตอนนี้มีเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ต่างๆ เข้ามาจ่ออยู่ข้างๆ ประเทศไทยเต็มไปหมด โดยเฉพาะสายพันธุ์อินเดีย สายพันธุ์แอฟริกา สายพันธุ์บราซิล ไม่รู้อะไรต่ออะไร พอเข้ามาแล้วแหละทำไม่กระตัน มาแลสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อโควิด-19 ของประเทศไทยกันมั่งครับ สำหรับวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 2,101 ราย ยังคงรักษาสถิติ 2,000 กว่าขึ้นไปอยู่เลย ผู้ป่วยหายแล้วกลับบ้านได้ 2,186 ราย วันนี้คนป่วยหายกลับบ้านได้มากกว่าอีกหนึ่ง แล้วก็ผู้ป่วยสะสม 54,512 ราย เสียชีวิตวันนี้ 17 รายแล้วบ้านเรา สำหรับการฉีดวัคซีน วันนี้ฉีดเข็มที่ 1 ไป 10,963 ราย ฉีดเข็มที่ 2 ไป 2,269 ราย รวมสะสมแล้วตอนนี้ประเทศไทยเราฉีดวัคซีนไป 1,743,720 ราย ตอนนี้ประเทศไทยรัฐบาลก็พยายามใช้หลายๆ วิธีในการตรวจเชิงรุก เพื่อที่จะหาผู้ที่ติดเชื้อในแต่ละพื้นที่ ก็ยังคงมีความสำคัญอยู่ตลอดจนการกระชับพื้นที่ให้เข้มข้นในการป้องกัน โดยเฉพาะในเรื่องของการสวมหน้ากาก เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ และแค่แหล่งชุมชนนั้นอย่าไปยุ่งอย่าไปปล้ำให้มาแดงเพราะเป็นที่แพร่เชื้อ และถ้าหากว่าพบผู้ติดเชื้อตรงไหนตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่คัดแยกกักตัวผู้เสี่ยงสูงตรวจแบบเชิงรุกกันมั่งแล้ว ตอนนี้สำคัญอยู่ที่สุดก็คือ อยู่ที่การบริหารจัดการของรัฐบาล พวกข้างบนทำกันให้ดีพวกข้างล่างก็อยู่กันบายและถ้าทางฝ่ายช่วงนี้ก็มองว่าไม่เด็ดขาดชัดเจนและพินิจบูเนอ มาตรการต่างๆที่ออกมาพวกเราพี่น้องประชาชนก็ต้องปฏิบัติตามรับผิดชอบต่อสังคมกันสักนิดนะ อย่าไม่รู้ไม่ชี้ ตอนนี้แหล่งแพร่กระจายของแต่ละพื้นที่ เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปกระชับพื้นที่เพื่อที่จะสำรวจตรวจสอบหาผู้ติดเชื้อและก็แยกไปรักษา ใครแค่ติดเชื้อใครแค่ติดเชื้อแต่ว่าไม่มีอาการก็เข้าไปโรงพยาบาลสนามก็ทำกันตามขั้นตอน มาแลผู้ติดเชื้อทั่วโลกวันนี้ยังคงรักษาสถิติเดิมก็คือ 836,485 ราย รวมสะสมทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อขณะนี้ 157,530,729 ราย หายกลับบ้านได้ 765,735 ราย มาแลผู้เสียชีวิตทั่วโลกวันนี้ครับท่านผู้ชมครับมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 13,726 ราย ก็ยังหนักอยู่เลยสิดื้อ ตอนนี้รวมผู้เสียชีวิตทั่วโลก 3,283,727 ราย ประเทศที่ติดเชื้ออันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นประเทศอินเดียนะนายจ้า ประเทศอินเดียวันนี้มีผู้ติดเชื้อใหม่มา 401,326 ราย ตอนนี้ประเทศอินเดียมีผู้ติดเชื้อไปแล้ว 21,886,611 รายนะนายจ้าวันนี้มีผู้เสียชีวิตของประเทศอินเดีย 4,194 รายนะนายจ้าตอนนี้ประเทศอินเดียมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 238,265 รายหายเหนื่อย และก็วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดหาเครื่องผลิตออกซิเจนทั้งบรรจุก๊าซออกซิเจนช่วยเหลือประเทศอินเดียซึ่งมีปัญหาในเรื่องของออกซิเจนกันพุ่งป้ายหมด พี่น้องชาวประเทศอินเดียก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งตอนนี้ประเทศอินเดีย มีผู้ติดเชื้อสะสมนับว่าเป็นอันดับรองของโลกแล้ว แล้วก็มีปัญหาในเรื่องออกซิเจนที่ขาดแคลนนั่นแหละ สำหรับประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 49,491 ราย รวมสะสม 33 ล้านกว่าแล้วดู แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกาวันนี้ 777 ราย ยอดสะสมของผู้เสียชีวิต 509,000 แล้วดู ประเทศบราซิลวันนี้มีผู้ติดเชื้อ มากกว่าประเทศสหรัฐมาเป็นอันดับรอง รองจากอินเดียสำหรับวันนี้ 78,337 ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิต 2,217 ราย สำหรับประเทศบราซิลยังคงหนักหนาสาหัสสากรรจ์อยู่เลยดิ และอีกประเทศหนึ่งที่ตามมาห่างๆ ในการติดเชื้อแต่ละวันนั้นก็คืออาร์เจนตินา วันนี้ก็ 22,000 กว่าราย ประเทศโคลัมเบีย ประเทศอิหร่าน ประเทศเยอรมัน หลักหมื่นกว่าขึ้นไปทั้งเพ มาแลอาเซียนของเราครับ ประเทศอินโดนีเซียวันนี้มีผู้ติดเชื้อ 6,327 ราย ฟิลิปปินส์ 7,733 ราย มาเลเซีย 4,498 ราย ประเทศพม่า 29 ราย สิงคโปร์ 25 ราย กัมพูชา ตอนนี้มาใช้ได้เว้ย 558 ราย เวียดนาม 47 ราย ประเทศลาว 28 ราย ประเทศบรูไน 1 ราย พี่ไทยของเราอยู่อันดับที่ 99 ครับ วันนี้ 2,419 ราย อันดับ 4 ของอาเซียนครับ มาแลยอดผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในประเทศไทย 10 จังหวัด อันดับ 1 ก็ยังคงเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานคร 19,009 ราย จังหวัดที่ 2 ก็นนทบุรี 3,470 ราย อันดับ 3 สมุทรปราการ 3,124 ราย อันดับ 4 ชลบุรี 3,296 ราย อันดับที่ 5 สมุทรสาคร 1,471 ราย อันดับที่ 6 สุราษฎร์ธานี 1,120 ราย อันดับที่ 7 จังหวัดระนองครับ 427 ราย อันดับที่ 8 จันทบุรี 405 ราย อันดับที่ 9 ปทุมธานี 1,223 ราย อันดับที่ 10 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 1,295 ราย ผมว่าท่านผู้ชมฟังแล้วสงสัยว่าไซภาคอีสานภาคเหนือแกติดไม่มาก ก็น่าสงสัยเหมือนกัน และก็ตอนนี้สำหรับแอสตราเซเนกา วัคซีนโควิด-19 ที่ผลิตโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ ผ่านการทดสอบคุณภาพในยุโรปและก็สหรัฐอเมริกา รอส่งมอบชุดแรกให้กับรัฐบาลไทยแล้ว ก็ยังชั่วสักนิดแหละ สำหรับเจ็ดข้อเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีน ข้อที่ 1 2 วันก่อนและหลังการฉีดวัคซีน ให้งดออกกำลังกายแบบหนักๆ หรือยกของหนัก และก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ข้อที่ 2 การฉีดวัคซีนโควิดควรห่างกับการฉีดวัคซีนกับโรคไข้หวัดใหญ่อย่างน้อย 1 เดือน และก็ถ้ามีไข้หรือปวดเมื่อยมากทนไม่ไหว สามารถกินยาพาราเซตามอลขนาด 500 มิลลิกรัม ครั้งละ 1 เม็ด ซ้ำได้ถ้าจำเป็น แต่ให้ห่างกัน 6 ชั่วโมง ข้อที่ 4 ฉีดแขนข้างที่ไม่ค่อยถนัด และหลังจากฉีด 2 วันอย่าใช้แขนนั้น อย่าเกร็ง ยกของหนัก ข้อที่ 5 วันที่ฉีดควรกินน้ำอย่างน้อย 500 ถึง 1,000 ซีซี งดชากาแฟหรือของที่มีคาเฟอีน รวมถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ โมกอเหล้าขาวจำไว้เดียน ข้อที่ 6 หลังฉีดแล้วเจ้าหน้าที่จะให้รอดูอาการในบริเวณที่ฉีด 30 นาที ไม่ใช่ว่าพอหมอทิ่มปล้ำถอดเข็มที่เดินกลับบ้านแล้ว ไม่ใช่ ต้องรอสักเดี๋ยวใจแหละ ข้อที่ 7 ถ้ากินยาละลายลิ่มเลือดอยู่ ให้กินยาตามปกติ แต่เมื่อฉีดยาแล้ว ให้กดนิ่งตรงตำแหน่งที่ฉีดต่ออีก 1 นาที นี่คือเจ็ดข้อที่ต้องเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีนไวรัสโคโรนา 2019 และก็ต่อไปนี้ก็จะบอกกับท่านผู้ชมว่าเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อยู่ได้นานแค่ไหน เชื้อไวรัสอยู่ในละอองฝอย น้ำมูก เสมหะ น้ำลาย และก็น้ำตา อยู่รอดในอากาศได้เพียง 5 นาที เชื้อไวรัสอยู่ในผ้าหรือกระดาษทิชชู่ 8 ถึง 12 ชั่วโมง อยู่ในน้ำได้ตั้ง 4 วัน อยู่บนวัสดุที่ถูกสัมผัส เช่นลูกบิดประตูพวกนี้ก็ 7 ถึง 8 ชั่วโมง อยู่บนวัสดุพื้นเรียบได้นาน 24 ถึง 48 ชั่วโมง แต่ถ้าเชื้อไวรัสอยู่ในตู้เย็นที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า 8 องศา อาจจะอยู่ได้ 1 เดือน แสดงว่าความเย็นความชื้นนี่ โอ้ เชื้อไวรัสอยู่ได้นาน แล้วก็มีข่าวดีสำหรับน้องๆ ที่จบปริญญาตรีทางด้านสาขารัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ และก็นิติศาสตร์ ใครก็ต้องการที่สมัครปลัดอำเภอปี 64 รับสมัครตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม ถึงวันที่ 10 มิถุนายน สำหรับผู้ที่สอบผ่าน ปก. ของสำนักงาน กพ. ระดับปริญญาตรีขึ้นไป ใครก็อยากเป็นปลัดอำเภอ ต่อไปไม่แน่อาจจะได้เป็นนายอำเภอ หรือว่าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดไปนู่นแหละ ก็สมัครกันได้ครับ สำหรับการสมัครของปลัดอำเภอ ที่รับสมัครตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม ถึงวันที่ 10 มิถุนายนนี้ ฝากน้องๆ ลูกหลานกันแหละ จบถ้วนกระบวนความ ผมบ่าวไข่หลุบ MTC.TVphone รายงาน